สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนชีวิตเรื่องทางทุกคนนะครับ ซ่อมเครื่องขยายเสียง Power Amp นะครับ MODIVOX นะครับ รุ่น หนึ่งพันห้าร้อย ดับเบิลยู The Star ฟ้า The Star ไม่ดังนะครับตัวนี้ เสียงที่ได้ยินคือเสียงมอนิเตอร์ผมนะครับ ไม่มีฮะ ไม่ได้เลย ไม่ดังนะครับ ไปดูภายในกันดีกว่านะครับ MODIVOX นะครับ เปิดฝาเครื่องออกมานะครับ สวยงามมากเลยนะครับ สีแดงสวย แดงไปหมดเลย เห็นไหมครับ เขาเป็นรุ่น The Star หนึ่งนะครับนะ ถ้าขยายเป็น power amp ใช้อะไรบ้างนั่นน่ะ ไหน อาไม่ละมั้ง เห็นไหมครับ อาไม่เนาะพูดถึงเนาะ นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนสังเกตนะครับตัว R นะครับ มันจะมีลวดพันอยู่นั่นนะครับ เห็นไหมถ้าสังเกตตัวที่ยังไม่ได้มีรอยดำนะครับ เพื่อนจะเห็นมันนูนๆขึ้นมานะอันนั้นก็คือ R นะครับ เนี่ยตัวนี้ดำไหม้ไปแล้วนะ ตัวนี้ยังไม่เป็นไรนะครับ R หนึ่งตัวจำกัดกระแสให้ทรานซิสเตอร์หนึ่งตัวนะครับสังเกตนะ เห็นไหมครับ ศูนย์จุดสองสอง โอห์มนะครับ ทีนี้นะครับก็มีจุดดำไหม้อีกนะครับ ตรงนี้นะ ไอ ซี ตัวนี้พังนะครับ ทีนี้ก็เข้าสู่กระบวนการการเช็คดูนะครับ ว่าทรานซิสเตอร์ตัวที่อยู่กับตัวต้านทานจำกัดกระแสนั่น นะครับช็อตไหมนะครับ มีปัญหาหรือไม่อย่างไรนะครับ ศูนย์จุดสองสอง โอห์มนะครับ ต่อเข้ากับทรานซิสเตอร์ตัวไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็เกิดการช็อตไหมนะครับ ตรวจดูนะครับ MODIVOX นะครับเดี๋ยวจัดไปนะครับ แผ่นวงจรนะครับเพื่อนๆ เป็นแบบนี้นะครับ สวยงามมากแดง โอ้ยโทนแดงสุดยอด ตรงนี้นะครับลายวงจรละลายนะครับเพื่อน อ่าเห็นไหม นะครับ ไหม้จนละลายเลยเนี่ย ตรงนี้เป็นไฟนี่ครับสีฟ้านี่ครับสามสิบแปดใช่ไหมเห็นพิมพ์ในวงจรนะครับสามสิบแปดโวลต์นะครับ เข้ามานะครับก็จะมาที่ไดโอดนะครับ มีไดโอดบิดอยู่นี่นะครับ ตัวนี้ก็ ขาดนะครับทำวงจรเส้นเล็กๆไว้ แทนฟิวส์นะเนี่ยเขาไม่ใส่ฟิวส์นะใช้ลายวงจรเส้นเล็กๆเนี่ยครับแทนฟิวส์ไว้เนี่ย นะครับ ตัวนี้ก็ขาดไปแล้ว ทีนี้นะครับ มันเกิดการช็อตเนาะเกิดการช็อตทางด้านนี้นะครับก็ขาดตรงนี้นะ ก็ต่อนะครับตัวนี้เข้า ตัวไหนช็อตตัวไหนมีปัญหา อ่า ตัว R อะไรเนี่ย มันดำๆนะ แล้วก็ไปเล็งดูตรงนั้นนะครับว่า ทรานซิสเตอร์ที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ อ่าเป็นที่ต้องสงสัยอันดับแรกอะไรเงี้ยนะ ก็ดำเนินไปนะครับ นะครับ ตรง R ที่มีปัญหาเนี่ย ตัวไหนล่ะที่ต่ออยู่กับตัวนี้ก็เล็งเล็งไว้ เป็นลำดับต้นๆนะครับ ถอดมันออกครับตัวมันดำๆนั่นนะ อ่ะตัวไหนเสียก็ถอดออกก่อนเลยนะครับ ดำเนินไป นี่ก็เริ่มทำการแกะออกมั่งออกพี่น้องเอ๋ย ก็เริ่มจากไอ้พวกนี้แหละมันมี R เป็นแบบนี้แล้วก็ เล็งๆไป เล็งๆไปเอามันออก นะครับทยอยทยอยเอาออกพี่น้องเอ๋ยตัวไหนเสียงัดออกก่อนนะครับเช็คเห็นตัวไหนเสียเอาออก ต่อเข้าไป ถอดอุปกรณ์ที่เสียหายออกที่เป็นทรานซิสเตอร์ output สี่ตัวช็อตหมดเลย แล้วทีนี้เสียบปลั๊กไฟนะเพื่อฟังเสียงรีเลย์นะ การเสียบปลั๊กไฟเพื่อฟังเสียงรีเลย์ฟัง เสียบปลั๊ก เห็นไหม ไฟรีเลย์ตรงนี้ติดขึ้นมาด้วย นั่นก็แสดงว่าในส่วนนี้วงจรมันไปได้ไม่มีไฟออกลำโพงนะ ถ้ามีไฟออกจุดต่อลำโพงรีเลย์มันก็จะไม่ดูด แต่ทีนี้รีเลย์มันดูดละ นั่นก็แสดงว่าผมก็ใส่ทรานซิสเตอร์พวกนี้เข้าไปได้เลย
ต้องนั่งตรงต้องลงบนทำงานอยู่บ้านนอกไม่ได้ป่าและคงไม่มีที่ประจำการ
บารมีเสพมันคงบ่ต้องมางงกูสาวนะ
ต้องลงแรงและจะลงก็ต้องได้ลายกันลัง
รักหลาย นะครับ
สิเมามาใดก็ยังซื้อตรงมาจน
ชีวิตเรื่องทางต้องจากไปแล้วเพื่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ
ตาย ไป คนเสียใจ
นี่เสียแค่นี้
เราไปได้นะว่าคุยกับแม่ก็คงจะเจ็บคนที่มัน
นี่คืออุปกรณ์การเสียนะครับ
ผมว่าแพ้เลยเด็กเพราะเงินตาโตเสียต้องแพ้ ที่ตายมันก็แพ้อยู่ดีอยู่คนเดียวคงเหงาอันร้อนอยู่กับเจ้าเสียน้ำตาพี่ปี เจ้านั้นไปมักกับผู้บ่าวซ้ำทงตัวไอ้ก็คงจะต้องลาคนดีในเวลาตอนนี้คนละข้าวมันคงรับประกันตั้งวงแนมคืนลาตี โอ้ยมื้อนี้บ่ได้เป็นวันดีอกหักจากเจ้าแล้วนวลนางอรดีบ่มีบุญสิเคียงข้างบ่ได้สร้างบารมีเปรียบไม่เป็นเพียงเสนาเทียบใส่คนผู้ดี เจ้านั้นเคยบอกว่าหากไอ้แท้แต่มันบ่แม่นเลยเรื่อง จริงความรักที่น้องให้มาเจ้าคิดว่ามันเป็นเรื่องลิ้น อาชีพของตัวไอ้นี่มันมีแต่เหือมือเปื้อนดิน จนเลือกผู้บ่าทำทรงไอ้คงยอมรับในเรื่อง จริง
นี่แอมเครื่องนี้ก็บอก volume จวดจัดอะไรพวกนี้เนาะนะครับ ก็ จะใช้งานประกาศเล็กๆน้อยๆไป อะไรนี่เนาะ ให้ผมทำความสะอาดปัดปัดฝุ่นอะไรหน่อยนะครับ หลักใหญ่ใจความเรามาดูภายในกันนะครับ จวดจัดก็ไม่มีอะไรแล้วพวกแจ็คพวกนี้มันไม่สะอาดนะมันทิ้งไว้นาน ไปดูในก่อนนะครับไปดูไปดูความสวยงามนะพูดถึงเนาะ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆมันเป็นงานที่มันไม่พอที่จะทำเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูหรอกแบบเนี้ย อืมมันจะเป็นการมาดูภายในกัน นะครับหลักใหญ่ใจความมันก็เป็นปัดฝุ่นทำความสะอาด เออวอลลุ่มมันควบมันขาด ก็เปลี่ยนวอลลุ่ม ตัวไหนล้างได้ก็ล้างไปฉีดน้ำยาล้างออกน้ำยาล้างพวกคอนแทคพวกนั้น นะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับพวกนี้ ประการเออมันไม่ได้ไหม้ควันดำอะไรพวกนี้ นะครับ เป็นอาการเล่าให้ฟัง ว่าเป็นแบบนี้อย่างนั้นนะครับแล้วก็คงจะเป่าฝุ่นแล้วก็ลองเอ้ยเดี๋ยวลองเสียงก่อนจวดจัดแค่ไหนอย่างไร
วันน้อง ผมก็มีอาชีพ
มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็เป็นที่ volume มันนะ ทีนี้ก็ถอด volume ออกมานะครับหมุนออกมาแล้วก็เห็นเป็น volume สี่สิบ เค แต่ตัวอื่นนั้น หนึ่งร้อย เค นะครับตัวอื่น หนึ่งร้อย เค นะครับ แต่ตัว master น่ะเป็นแบบ สี่สิบ เค ต้องเปลี่ยนนะครับถ้าไม่มีแบบ สี่สิบ เค ใส่ บี สิบ เค ได้เลยนะครับตัวอื่นแบบ B นะ B B หนึ่งร้อย เค นะนะครับก็เปลี่ยนไปครับ ทีนี้ก็ เดี๋ยวมาดูความสวยงามนี่ครับ ความสวยงามคือมีแต่ฝุ่นแท้เอามันมีฝุ่นเนาะโอ้ยเว้าเสียงกันครับอันบุญคุณลั่นเด้อพี่น้องจะนี่ก็ได้ หม้อแปลงกันนักหนักยังวะนี้มันดังแรงมากนะเพื่อนดังแรงมาก
ทำงานก็อยู่บ้านน้อง
สุดยอดมาตรฐานมาก
ประจำการบารมีสิบมันคงบ่ต้องมางงผู้สาวนาก็คำลงแรงให้ทั้งวงก็โทษหลายๆก็รำคาญ
ลองเครื่องลองเครื่อง ลองเครื่องทดสอบทดสอบ ก็เร่งเสียงขึ้นไปทดสอบ ก็ได้นะพูดถึงนะ เปลี่ยนวอลลุ่มตัวนี้ รอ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 ตัวอื่นนี่ล้างเอา ลองเครื่องลองเครื่องลองเครื่อง ไม่สร้างห่างไปเลยพี่น้องโอเค จากไร
ไปเล่นทำงานตอนที่มันบอกตามมันบอกตั้งการไหนก็บอกเรา ย้อนว่าบ่ กินข้าวอยู่วัดเป็นสังกะลีบ่มีปัญญาสิไป
พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาจากไป สวัสดีครับ สร้างสร้างพี่น้องมาเบิ่งสร้างครับ นี่ โอ้ยคักตัว <laughs> สร้างใหญ่ครับ โอ้ย บ๊ายบายสร้าง คักขนาดครับพี่น้องสร้างใหญ่แฮงเอ้ยผู้หลักย่างก็ไปบุญกุดล้านผู้หลักก็เจ้ากำลังปีบลำโง่อยู่ เจ้าน้อยผู้หลักกำไฟของทางวิทย์นี่ก็จังสิย่างก็ไป ย่างไหวบ่ผู้ล่ะเดี๋ยวนี้ก็เมาเป๋เปียดละ บุญคุณล้านครับบุญบ้านในมื้อนี้พี่น้องคักหลายบุญอำเภอเลิงครับ